ภาทรัพย์เจริญนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันเริ่มต้นทำงานสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ แต่ที่ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันเลยจ้า ใครที่สนใจนะคะ รถยนต์มือสองสภาพดีนะคะ ให้มาหาเราก็ได้ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ
มีรุ่นไหนมั่งคุณแหม่มที่ว่าถูกถูก
คะ มีทุกรุ่นมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยค่ะ
ถูกถูก
คุณพี่ปู จะมี Toyota Honda Isuzu Chev นะคะ Mazda Ford แล้วก็ Mitsu นะคะทาทาก็มีนะคะ MG ของเราก็มีนะคะ
ถูกสุดนี่คือรุ่นไหนคะรุ่นไหนรถเก๋งนะรถเก๋งอ่ะรุ่นไหน
ถูกสุดเหรอคะ ก็มียี่ห้อเชฟนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นฟอร์ดนะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้กับคุณลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ ค่างวดก็เริ่มต้นที่ 3,000 บาทจ้า
รถกระบะล่ะแต่งซิ่งมีไหม
มีค่ะ
เซลจุ๋ม เซลจุ๋ม
แต่งซิ่งก็ไปดูแล้วไงคะเมื่อวานนี้
เอาเมื่อวานนี้ยังไม่สะใจ
ไม่อยู่กับหนูหนูต้องไปอยู่ตรงหน้าอกแบบเลยไม่ขยเยอะเข้าไปนะขยเยอะเข้าไปพูด
ก็จะดมนมเหม็นเนาะ
เอาฮ่าฮ่าสิ
แต่งซิ่งก็ไปดูแล้วไงคะเมื่อวานเนี่ยค่ะที่ว่า
ยังไม่สะใจพอดีลูกค้าเข้ามาเนื่องจากว่ารถเราเยอะเนาะ
อ๋อใช่ไหมคะ อ๋อสงสัยจะต้องเปิดประทุนได้ใช่ไหมคะไม่ต้องมีหลังคาเนาะค่อยจะแบบ
รถเราเยอะ ใช่ใช่
สุดๆเนาะจ้า
เมื่อวานนี้คุณแหม่มไม่มา
ใช่เนาะแล้วก็ไปดูแต่งซิ่งเนาะจ้ารอแม็กนะคะดุดันนะคะ
พลาด
ใช่ค่ะ
ท่อก็เสียงดังดังปั่นสตาร์ทเหมือนนี้
แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาดูรถแล้วไม่ชอบล้อแม็กนะคะ เราสามารถเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าได้ฟรีๆเลยนะคะ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีโซนที่ล้อแม็กของเรานะคะ ที่เก็บไว้อยู่ในโกดังนะคะ ประมาณรถ10 ล้อหนึ่งเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
ถ้าซื้อไปมีปัญหาล่ะคุณแหม่ม
คะ
ถ้าซื้อไปรถมีปัญหาล่ะคะ
รถมีปัญหาก็ขับเข้ามาเช็คเลยค่ะ เรามีรับประกันหลังการขาย แล้วก็มีรายการเช็ครถมากกว่า 100 รายการเลยค่ะ คือเราจะเอาให้แบบลูกค้าประทับใจเลยค่ะ
อย่างของเซลล์จุ๋มเนาะปล่อยไปรถมีปัญหาโอ้โหดูแลลูกค้าเป็นไงดูแลลูกค้าเป็นไงคุณจุ๋มดูแล
ดีเนาะ
ลูกค้าเป็นไง ลูกค้าประทับใจไหม
ก็ต้องประทับใจสิคะมื่อสั่นเขากับสีดาเข้าตัวเนาะ
แมนตัวเนาะซื้อไปรถ
อันนี้ที่ร้านนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ที่ภาทรัพย์เจริญของเรา ซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำค่ะ คุณพี่ปู
แน่นอนเพราะว่า ของเรามีครบวงจรเนาะไหนจะดู
ใช่ค่ะ
ไหนซื้อไปแล้ว
หมอปานว่าวงจรไฟฟ้าเหมือนนี้
มีปัญหา เรื่องเครื่องยนต์หรือว่ามีปัญหาพวกช่วงล่างอะไรเงี้ยคือเราก็รับประกันอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีรับประกันหลังการขาย
แต่
ตรงไหนไม่เรียบร้อย
ใช่
ตรงไหนไม่โอเค แวะเข้ามาบอกเราได้เลยค่ะ ถ้าชอบคันนี้ ตรงนี้ไม่เรียบร้อย ตรงนี้ไม่เรียบร้อยเราก็สามารถที่จะทำให้ใช่
ทีมช่างนะคะ ทีมช่างของเราล่ะมีคุณภาพไหมมีคุณ
มีคุณภาพค่ะ
ดูแล
เพราะว่า
ตอบคำถามแหม่มยังไม่หายใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะตอบไม่ทัน
พี่ด่าไว้ก่อน
จ้า แล้วก็มาถึงเลยนะคะ นี่คือ Revo 4 ประตูของเรานะคะคันนี้เลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ซื้อรถแถมร่ม
ว้า
<laughs> อันนี้เราก็แถมให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ภาทรัพย์เจริญนะคะ เราก็มีร่มแถมให้จ้า
ฟรีดาวได้ไหมคุณแหม่มฟรีดาวได้ไหม
ฟรีดาวได้ค่ะ
ดอกเบี้ย 0% ได้ไหม
ได้ค่ะ
ลูกค้าต้องเป็นแบบไหน
ค่ะ
ลูกค้า
ทำไร่ทำสวนค้าขายได้หมดค่ะได้ทุกอาชีพค่ะเข้ามาเลย
จบไหมจบไหมถ้ามา
ค่ะ
จบไหมจบทุกเคสไหม
จบค่ะจบทุกคันค่ะ อันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะจากศูนย์เลยค่ะ2 ดอกเลยค่ะ
ดูภายในก่อนภายใน
ภายในของเราก็เวอร์วังอลังการนะคะเรียบหรู
สะอาด สวยสะอาดเบาะหนังดูแลรักษาง่าย
ใช่ค่ะ เรียบหรูดูแพงนะคะ
มีลูกมีหลานนะนมหก หรือว่าอุจจาระไข่
นมหก
<laughs> อุจจาระใส่หรือว่าเยี่ยวใส่ก็คือทำความสะอาดง่ายมากเลยนะไม่ต้องซีเรียส
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ออปชั่นครบเลยนะคะคันนี้
เพิ่งซื้อเข้าค่ะ
ใช่ค่ะออปชั่นมาเต็มเลยค่ะยางก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะนี่
ล้อ
ล้อแม็ก
มาจากศูนย์เลยเนาะ
ใช่ค่ะล้อแม็ก
อร่อยอันนี้รีโว ฮิตมากช่วงนี้
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นรุ่น E นะคะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะเรียบร้อย
ดูช่วงล่างเราหน่อยดูช่วงล่างเราหน่อยสิ ช่วงล่างเราเป็นไง ช่วงล่างเราเป็นไงช่วงล่าง
ช่วงล่างเราก็ฟิตค่ะ
ก็จะเด้งค่ะเด้งดี
ฟิตทุกคันค่ะช่วงล่างช่วงนี้
โชคเป็นไงเวลานั่งไปเนี่ย
เด้งค่ะเด้งดีค่ะใช่ค่ะมันเด้ง
ลงหลุมโอเคอย่างนี้ มันไม่เห็นตัวจริงเราต้องมาอะไรเราต้องมาสัมผัส
ต้องมาทดลองมาลองขับดู
ใช่ ทดลองขับก่อนใช่ไหมถ้าสมมติว่าถ้าเราพูดไปมันไม่เป็นความจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็คือว่าเราเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงไหนไม่เรียบร้อยเขา
ถ้าผ่านเนาะ
ต้องมาเบิงอย่าให้เซลตัว
จะเช็คให้หมดเลย
แมน
ตัวนะจ๊ะต้องเขามาเบิงเนาะ
มาขับเบิงเนาะมาขับเบิงมาขับเบิงมาลอง
เขาบอกว่าร้านคำพูดไม่เท่าตาเห็นนะคะโปรเยอะนะคะทั้งจะโปรช่วยผ่อนโปรฟรีดาวโปร
ใช่ค่ะ
0% 12 เดือนอาชีพไหนก็ออกได้นะคะโทรเข้ามาเลยค่ะปรึกษาเราได้
ค่ะ
ราคาล่ะคุณจุ๋ม
ราคาตัวนี้ก็
ราคาน่ะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
550,000 บาทค่ะ
อุ้ยถูกมากเลยอะ
จ้าเป็น4 ประตูนะคะ
เหมือน ได้ใหม่เลยไหมเหมือนป้ายแดงเลยเนาะโอ้โห
เนาะใส่ป้ายแดงก็เป็นรถไม้สำหรับนอกอันนี้เป็นใส่ป้ายภาษาค่ะโลโก้เรานะคะโลโก้เรา
โอ้ ถูก งวดก็ถูกราคาก็ไม่แพงร้านเราถ้าสมมติว่าเข้ามาอาจลดได้อีกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ไหม มีค่าขนมอะไรด้วยเนาะ
ใช
พ่อเขาว่ารถได้อีกหันไปท่านตะลึงเลยนะ
ถ้าสมมติว่ามา
ตกใจมากยังสิไปหามา
แมนโอ้ยให้ลูกค้าเข้ามาก่อนเนาะคุยถือใจเพื่อได้ฟรีๆเนาะฟรีดาวฟรีดาว
จ้าฟรีดาวทุกคันค่ะที่นี่
ดาวค่ะ
ฟรีดาวทุกคัน
ใช่ค่ะเข้ามาเลย
อยากได้งวดเท่าไหร่อยากได้งวด 3,000 4,000 5,000 6,000 เราจัดให้ได้หมด
จ้าเรามี ให้เลือกมีเยอะมอเตอร์ไซค์ก็มีอยากซื้ออะไรเรามีขายหมดทุกอย่าง
ไม่ขายแต่เซลล์นะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เซลล์ไม่ขายนะขายไม่ออกขายไม่ออกเซลล์ขายไม่ออก
ขายไม่ออก
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์หน่อยบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ พาสาวนั่งเที่ยวอะไรนะไปเมืองเลยใช่ไหม ไปเที่ยวบนเขานี่สบายเลยเนี่ย
แต่ว่าถ้าเรานั่งไปด้วยกันไม่ได้นะคะยางแตกยางแตก
ถ้าสุว่า ถ้าเป็นเซลจุ๋มกับเซลปูไปด้วยกันนะรับรอง ยางหลังแตก
ขึ้นเขาไม่ได้ค่ะ
<laughs> ยางหลังแตกแน่นอน
ค่ะ
ก็จะได้ซอยกันอยู่นะ
รถเก๋งน่ะรถเก๋งมีไหมเซลจุ๋ม
มีค่ะ
เซลแหม่ม อะ
มีหลายรุ่นเลยรถครอบครัวเราก็มีนะคะจะเป็น
มี
Toyota Fortuner นะคะที่ใครๆก็ถามถึงเราก็มีนะคะมีเยอะเลย
ส่วนมากของเราจะเน้นพวกยี่ห้อเนาะยี่ห้อที่ว่าชาวบ้านชอบกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โตโยต้าอย่างเงี้ย4 ประตูแคป
Toyota Isuzu
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคาที่ถูกจนถึงราคาที่แพง
ใช่ค่ะ
คือทุกคน
ค่ะ
อาชีพแล้วก็ มีประวัติหรือไม่มีประวัติก็คือเรา ต้องมาคุยกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าสุ
รีโวนะคะเราก็มีแบบทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ยกสูงนะคะยกสูงเมื่อวานนี้ที่พี่ปูก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหมคะรีโวยกสูงเนาะ4 ประตู
ใช่ แบบแต่งเต็มเลย Prerunner เนาะแม็กใส่เรียบร้อยยางโอ้โหแบบดุดันมากเลยไหนจะท่อเนาะท่อโอ้โหเสียงชอบใครที่ว่าชอบเสียงดังๆใช่แต่งซิ่ง
ใช่ จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบรถแต่งซิ่งก็แวะเข้ามาดูได้ไม่ชอบแม็กอันนี้เปลี่ยนให้ได้เลยค่ะที่นี่
อย่างนี้เขาบอกว่ามาแล้วนะจะต้องใส่ทอดังๆ
สปอร์ต <laughs> เต็นท์นี่สปอร์ตนะคะสายเปย์ทุกอย่าง
สายเปย์หรือสายเท
สายเปย์สายเปย์คือภาทรัพย์เจริญเราเปย์ทุกอย่าง
โอ้ไม่เทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เทไม่เทขอแค่ลูกค้าเข้ามา
โอ้
ถ้าลูกค้าเข้ามา
คันนี้นะคะรถปีใหม่มากเลยค่ะพี่น้องอยากบอกเลยว่างวดก็ถูกมาก
290,000โอ้โหที่อื่นนะสาม
เดือนละ 5,000
มีอันนี้ถูกเนาะสำหรับค้าขายเนาะเนี่ย290,000เนี่ยคือ
ใช่ค่ะ
ขับได้ด้วย
เปิด cab ได้ด้วยเป็น open cab
แล้วได้ปีใหม่ปี 2013
ใช่รถไม่กี่ปีดูซิเนี่ยใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเขาเน้นแบบเอาไปบรรทุก
ใช่บรรทุก
เพราะว่ามันแข็ง
ใช่
อันไหนที่แข็งนี่เราชอบมากเลย
นิสสัน
ต้องเอาให้เสื้อแบบมาหัวโขกดูหายแข็งจริงไหม
นิสสัน
<laughs> เดี๋ยวให้น้องจุ๋มลองก่อนนะคะลองหัวดูก่อนว่ามันจะอะไรจะแข็งกว่ากัน
อันนี้เนาะนิสสันเนาะมิซูเราก็มีมิซู
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ 250,000 บาทเอ้ย 255,000
อันนี้คือหลักราคาแค่120,000
จับต้องได้ทุกราคาค่ะ
ใช่
ถ้าเงินถึง
เงินไม่ถึงก็ได้
ฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงิน
ฟรีดาวใช่เข้ามาไม่ต้องมาแต่ตัวนะกับบัตรประชาชน
หัวใจเอามาด้วย
คือมีความตั้งใจบอกว่าโอ้อยากมาดูรถร้านนี้จังเลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ
อุ้ยมาอยู่นี่ก็มีข้าวฟรีนะคะเลี้ยงฟรีข้าวเซเว่นด้วยเด้แม่อาหารตามสั่งเด้อ
เรามีทุกอย่างเข้ามาปุ๊บนี่ได้กินทั้งน้ำกาแฟโอวัลติน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าวก็กิน
ข้าวกล่อง
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่า
มีโอเลี้ยงไหม
โอเลี้ยงก็มี คือ
เรามีทุกอย่าง
ถ้าสมมติว่าให้สั่งพวก แพนด้าแก๊ปอะไรเราก็สั่งให้
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่อยากกลับนะก็คือให้จบในวันเดียวเลยเนาะ
จ้า
ไฟแนนซ์เราก็นั่งรอเนาะไฟแนนซ์เราจะเอาธนาคารไหนได้หมด
ใช่ค่ะ
จ้า พร้อมบริการค่ะ
พร้อมบริการเสร็จวันเดียวจบ
จ้ะ
เปิดทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ สมมุติลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ ก็ส่ง location นะคะ เข้ามาที่ภาทรัพย์เจริญของเราเลยค่ะ เพจดาวได้ตามใจคุณนะคะ คือให้คนเอารถไปให้ดูนะคะ ถึงที่แล้วก็เซ็นเอกสารถึงที่เลยนะคะ
อยากดูรุ่นไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว โทรเข้ามาหรือว่า inbox เข้ามานะบอกทางเราปุ๊บบอกอยากได้ดูรถโอ้โห4 ประตู cab หรือว่ารถเก๋งหรือว่ารถครอบครัวรุ่นไหนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะขับไปดูให้ดูถึงบ้านเลยเนาะ
ค่ะ เรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ
เรามีบริการ
อยากได้แบบไหนก็กิ้งกังเข้ามาเลยค่ะ ที่ภาทรัพย์เจริญของเรานะคะ มีเซลล์บริการให้แบบอย่างแบบครบครันเลยค่ะ แบบ ช่างทีมช่างเราก็พร้อมนะคะ ทีมเซลล์เราก็พร้อมนะคะ พร้อมที่จะให้บริการลูกค้าทุกคนเลยค่ะ
เรามีหลายฝ่ายเนาะที่ดูแล
ใช่ค่ะ
ลูกค้าหลังการขายไหม
แล้วมีสาขาบ้านผือด้วยนะคะฝากสาขาบ้านผือด้วยใช่ค่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้เปิดใหม่เนาะตอนนี้เปิดใหม่
น้องแจงกับน้องเปิ้ล
ใครอยู่ใกล้เนาะใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้น่ได้เนาะ
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
ถ้าไม่สะดวกก็โทรเข้ามาใช่ไหมหรือว่า inbox เข้ามา
ถึงจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าการบริการของเราใหญ่มากก็เหมือนกับที่ศูนย์ใหญ่ของเราเลย บริการครบครันเหมือนกัน
ใจใหญ่ใช่ไหมใจใหญ่เหมือนเจ้าของเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่เราก็ใหญ่
<laughs> ค่ะ
ใจเราก็ใหญ่ด้วยเนาะ
ค่ะ
ลองดูเนาะลองดูให
ใช่ค่ะ
้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าใครที่ ดูเราตอนนี้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืม
ลองเข้ามาสัมผัสเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ลองเข้ามาสัมผัส ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้านล่างให้ด้วยนะคะมีอะไรก็ทักเข้ามาเนาะมีอะไรทักปรึก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ษาเราได้
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กิ้ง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 
อย่าไปกดอย่างอื่นนะคะ
เดี๋ยววันนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะรำคาญเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราจะไป
<laughs> ใช่ค่ะ
โซนรถเก๋งเนาะ
ใช่ค่ะ
โซนรถเก๋งแล้วก็รถครอบครัว
ได้ค่ะ
เนาะทางอีกฝั่งหนึ่งของเราเนาะอันนี้คือเอาแค่นี้ก่อน
จ้า สำหรับวันนี้นะคะ เซลล์แหม่มแล้วก็เซลล์ปูนะคะ แล้วก็เซลล์จุ๋มขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่สนใจรถยนต์มือสองสภาพดี คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคัน ต้องแวะมาที่นี่เลยค่ะ ภาทรัพย์เจริญค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์เซลล์แหม่มนะคะ 0850053444 ค่ะ
เซลปู 0621394853 ค่ะ
เซลล์จุ๋มนะคะ
เซลจุ๋มเบอร์อะไรคะบอกลูกค้าหน่อย
ไม่ได้ยินไมค์ดิ
<laughs>
มาอยู่ใกล้ๆหน้าอก
093 ค่ะ 534 7878 นะคะเบอร์สวยเลขสวยคนก็สวยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาเลยค่ะ
ใช่ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
สุดยอด
บ๊ายบาย